แล้วก็ เสนอ ที่การล้างโซ่ รถนะครับก็ต้องหาข้อต่อครับ โซ่รถ ATV แล้วก็ต้องล้างครับ ถ้าขี่ไปนานๆก็ พวกดินทรายมันก็จะ ไปติดอยู่ที่ร่องครับ นะครับการล้างก็ไม่ยากครับ นะครับแล้วถ้าเราเจอจุดต่อ โซ่แล้วเราก็ใช้ครีมบีบ ง่ายๆ ครับ นี่จุดต่อโซ่ ถ้าล้างเสร็จแล้วเราขี่ก็จะนิ่มขี่นิ่มแล้วก็เหมือนโซ่ใหม่เลยครับถ้าเราล้าง แต่ล้างด้วยน้ำมันก๊าซครับ ของผมล้างด้วยน้ำมันก๊าซ ปกติก็จะบีบง่ายครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะแข็ง นะครับออกนะครับ เราล้าง รถมอเตอร์ไซค์ก็ได้ครับถ้า เราทำได้ ก็จะเป็นผลดีอันนี้ไม่เคยเปลี่ยนโซ่ใหม่เลย ใช้ของเดิมตลอดเพราะว่า 5-6 เดือน ล้างสักครั้ง การล้างวิธีนี้เป็นวิธีที่ ดีที่สุดครับ ก็เราต้องถอดออกมาครับ ถอดออกมาหมดเลย นะครับ ถอดออกมาเลยครับ ก็น้ำมันก๊าซก็60 บาทครับแต่เราใช้นิดเดียว นะครับ ก็ ใส่ลงในนี้ทั้งหมด ก็ ใส่ลงไปเลยแล้วก็ นะครับ ไว้ ก็ราดไปเลยครับน้ำมันก๊าซ นะครับ น้ำมันก๊าซก็ดีที่สุดใช้แค่นี้พอ แล้วก็ สังเกตนะครับจะออก ดำปีดำเลยครับดีมาก ขยะทราย ที่อยู่ใน ระหว่างโซ่ครับเนี่ยใส่แค่นิดเดียว นะก็เหมือนเรา ได้เส้นใหม่ มาใช้อีก แต่ถ้าไม่ล้างแบบนี้ล้างแบบอื่นมันไม่ ได้ มาตรฐานมันไม่เข้าไปในข้อโซ่ มอไซค์ก็ได้ครับถ้าท่านทำ5 เดือน 6 เดือนครั้งหนึ่งก็จะ ดีมากครับ ท่านไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยครับมันไม่สึกหรอบ่อยครับ แช่ไว้สักพัก แช่ไว้แล้วก็สัก ใช้ผ้าเช็ดก็ได้ครับหรือแปรงสีฟันครับ ถูก็ได้ดีครับ ใช้แปรง ถูตรงนี้ ครับก็ ถ้าแช่ไว้แล้วเราก็ใช้แปรงสีฟันครับถูข้างๆ ถูข้างๆ แล้วเราแช่ไว้ ให้ท่านสังเกตดูว่า โซ่เนี่ยจะนิ่มขึ้นเยอะ นิ่มขึ้นแล้วก็เหมือนใหม่ไม่แข็งเหมือนเมื่อกี้ครับ นะครับนิ่ม พอม้วนแล้วก็แปรงข้างๆวิธีที่เร็วที่สุด นะครับนิ่มเลยโซ่ รู้สึกว่า เหมือนตอนแรกที่เราซื้อมา แล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้น้ำมันเครื่อง ชโลม เบาๆก็ไม่ต้องหยอดให้เยอะครับ ถ้าเราหยอดเยอะเดี๋ยวฝุ่นทรายมันก็มาติดเหมือนเดิม นะครับก็ ล้างง่ายๆครับ ง่ายมากเลยครับ ถ้า ยิ่งบางท่านซื้อโซ่ ที่ราคาแพงๆ เราก็ สมควรที่จะทำสักครั้งครับ นี่ทรายทั้งนั้นเลยครับอยู่ข้างในที่ออกมา ก็อันนี้หายไม่ได้ครับ ทรายเยอะเลยครับ ทรายทั้งนั้นเลย ผมว่าจะสักสองรอบเพราะเยอะเกิน สกปรก ถ้าเราเช็ดล้างธรรมดาไม่ออก ต้องวิธีนี้วิธีเดียวครับ เททิ้งเลยครับ ทรายตรงนั้นครับ ผมจะใส่สักรอบ เพราะว่านานแล้วครับไม่ได้ล้าง รอบที่สองก็นิดเดียวพอ ก็ ถ้าใครมีงบเยอะก็ <laughs> ใส่เยอะก็ได้ครับไม่เป็นไรใส่ท่วมเลย รอบเดียวก็ผ่าน เพราะว่าน้ำมันก๊าซจะดีที่สุด นะฮะ ช่วยได้เยอะ ก็แค่นี้ก็ หรูแล้วครับ เราสังเกต นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ผ้า นะครับลงผ้า ทำแบบนี้ดีกว่า ท่านไปใส่ หยดน้ำมันอย่างเดียวครับ หยดน้ำมันอย่างเดียวก็ ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ครับ ทราย ข้างในโซ่ไม่ค่อยได้ออกนะนี่ออกไปเยอะแล้วครับ โซ่เราจะนิ่ม แล้วที่เหลือตรงนี้ เราก็ เอาไปล้างจาน ไปล้างจานที่สกปรก นะฮะ ตามฟันนะเราก็ไปถูออก อันนู้นด้วยก็ได้ครับถ้า ไม่ดี ทำแบบนี้แบบไม่ต้องทำบ่อยๆทำบ่อยเป็นการสิ้นเปลืองก็ เราทำสัก6 เดือนครั้ง ปีละ2 ครั้งก็ ใช้ได้นานครับ แต่นี้ก็ขี่ทุกวันครับใช้งานทุกวันไม่ได้ จอด เฉยๆครับก็ ขายของขายอะไรก็ได้ครับขี่ ก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยครับตั้งแต่ซื้อมา ถ้าเปลี่ยนอันเล็กเหมือนที่ท่านผู้ชมบอก ถามมาว่าเปลี่ยนอันเล็ก สเตอร์หลังที่เปลี่ยนอันเล็กก็ดีครับยิ่งดีครับ อันเล็กก็ทำให้เร็วขึ้นประหยัดน้ำมันขึ้น แต่นี่ผมเปลี่ยนไม่ได้เพราะแม่บ้านเขาขี่ครับเดี๋ยวเร็วเกินไปมัน อันตรายกับเขาได้ครับผู้หญิงขี่ แต่ถ้าเราผู้ชายขี่เราเปลี่ยนให้เล็กลงก็ได้ เปลี่ยนข้างหน้าโตขึ้นนิดหนึ่ง ข้างหลัง เล็กลงนิดหนึ่งก็ เร็วครับมาตรฐานดีครับ ข้างๆคล้ายๆว่านานแล้วครับนี่ก็ หลายเดือนแล้วผมไม่เคยล้างเลยถ้าล้างทีก็นานอีก ก็ขี่ดีไม่มีเสียงดังไม่มีอะไรครับ ล้างผมล้างแค่ตัวนี้ก็โอเคแล้ว นะครับล้างก็เช็ดออก ที่จากที่ผมทำมาคือวิธีนี้ครับเป็น วิธีที่รักษาโซ่ รถดีที่สุด ครับแล้วก็ ขี่ง่าย ดี ส่วนมาก เราไม่ค่อยทำกันครับ ก็ทำให้ ทรายที่อยู่ในข้อต่อโซ่ ไปกัดกินโซ่จน สึกเร็วหมดเร็วไปครับ พอล้างเสร็จก็ใช้ลมน้ำมันแต่น้อยไม่ต้องใช้ลมจนชุ่มทั้งเส้น นะครับ ขี่มาประมาณ4 ปีเกือบ3 ปีกว่าครับ4 ปี ก็ยัง ไม่แหลมครับถ้าแหลมก็คือหมดแล้ว ก็โอเค ก็ต้องเหลือบ้างธรรมดา มันก็ต้องเหลือถ้า เอาให้หมดเลยก็ดีครับแต่ว่านี่ผมทำให้ ท่านผู้ชมดูว่า แนะนำว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุด นะครับ หลังจากนั้นเราก็ ใส่ไปปกติ ก็ไม่ให้ค่อยโดนทรายครับ ก็เอื้อมใส่ไป ใส่ก็ดึงกลับมาธรรมดา ล้างง่ายแล้วก็เร็วนะครับโซ่นิ่มมาก ก็ ใส่ปกติ เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ก็ขี่ได้นานอีกครับ ก็จะลืมตัวล็อก อันนี้ครับหลุดเลยถ้าลืม อันนี้ก็ง่ายทีนี้ก็บีบ อันนี้ก็ไปล็อก แค่นี้ก็เข้าแล้วก็เสร็จแล้ว ครับ นี่ก็ วันที่2ก็ได้ถึงจะลมน้ำมัน ถึงจะลมตัวนี้ก็ได้จะเงียบโซ่ก็จะเงียบแล้วก็ ขี่ดีครับ คือแนะนำให้ท่านชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เพียงแค่นี้ครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรดีๆสาระอะไรดีๆผมก็ จะมาแนะนำท่านครับ ครับขอบคุณครับสำหรับติดตาม ครับ